สวัสดีครับ วันนี้มาดึกนิดหนึ่งพอดีมีข่าวด่วนนะครับ เรื่องประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับกำหนดจังหวัดนะครับในการเรียกว่าเดินสำรวจรังวัดทำแผนที่เดินสำรวจเพื่อออกโฉนดที่ดินประจำปีงบประมาณหกหกนะครับ มาแล้วนะครับ สิ่งที่หลายๆคนรอคอยนะครับก็อาศัยอำนาจตามประมวลกฎหมายที่ดินนั่นแหละครับห้าสิบแปดวรรคแรกนะครับ ก็ประกาศตัวนี้หลายคนอาจจะ รอคอยประกาศตัวนี้อยู่ว่าปีงบหกหกจะมีจะมีจังหวัดไหนบ้างอย่างไรนะครับ เรามาไล่เรียงกันซึ่งเขาไล่เรียงตามลำดับอักษรนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตโหลดไฟล์แป๊บหนึ่ง โอเคมาแล้วนะเมื่อกี้โหลดไว้อยู่แต่ว่ามัน มันเด้งกลับนะครับนิดหนึ่ง โอเค ไล่เรียงตามลำดับตัวอักษรนะครับหนึ่งกระบี่นะครับ กระบี่นะครับสองกาญจนบุรีกาญจนบุรีสามกาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์สี่กำแพงเพชรกำแพงเพชร ห้าขอนแก่นขอนแก่น หกจันทบุรีจันทบุรีเจ็ดฉะเชิงเทราฉะเชิงเทรานะครับอ่านยากนะครับ แปดชลบุรีชลบุรี เก้าชัยนาทชัยนาทนะครับ สิบชัยภูมิชัยภูมิ สิบเอ็ดชุมพรชุมพร สิบสองเชียงรายเชียงราย สิบสามเชียงใหม่เชียงใหม่ สิบสี่ ตรังตรังนะครับสิบห้าตราดตราด นะครับสิบหกตากนะครับเมื่อกี้ตราดนะครับแล้วแล้วก็ขึ้นเหนือมาที่ลำดับที่สิบหก นะครับตากนะครับ สิบเจ็ดนครนายกนครนายกสิบแปดนะครับนครปฐมนครปฐมสิบเก้านครพนมนครพนม ยี่สิบนครราชสีมานครราชสีมานะครับโคราชบ้านเองนะครับ ยี่สิบเอ็ด นครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชยี่สิบสองนครสวรรค์นครสวรรค์นะครับ ยี่สิบสามครับ นราธิวาสนราธิวาสยี่สิบสี่ จังหวัดน่านน่านนะครับยี่สิบห้าบึงกาฬบึงกาฬยี่สิบหกบุรีรัมย์บุรีรัมย์ ยี่สิบเจ็ดประจวบคีรีขันธ์ประจวบคีรีขันธ์ยี่สิบแปดปราจีนบุรีปราจีนบุรียี่สิบเก้าปัตตานีนะครับปัตตานีสามสิบพระนครศรีอยุธยาพระนครศรีอยุธยา สามสิบเอ็ดพังงาพังงา สามสิบสอง พัทลุง พัทลุง สามสิบสาม พิจิตร พิจิตรนะครับ สามสิบสี่ พิษณุโลก พิษณุโลก สามสิบห้า เพชรบุรี เพชรบุรีนะครับ สามสิบหก เพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์ สามสิบเจ็ด แพร่ แพร่ นะครับ สามสิบแปด พะเยา พะเยานะครับ สามสิบเก้า มหาสารคาม มหาสารคาม สี่สิบ มุกดาหาร มุกดาหารครับ สี่สิบเอ็ด ยะลา ยะลาครับ สี่สิบสอง ยะโสธร ยะโสธร สี่สิบสาม ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดนะครับ สี่สิบสี่ ระนอง ระนองครับ สี่สิบห้า ระยอง ระยองนะครับ สี่สิบหก ราชบุรี ราชบุรีครับ สี่สิบเจ็ด ลพบุรี ลพบุรีครับ สี่สิบแปด ลำปาง ลำปาง สี่สิบเก้า ลำพูน ลำพูนนะครับ ห้าสิบ เลยครับ จังหวัดที่ไปไม่ถึงสักทีเลยนะครับ สี่ ห้าสิบเอ็ด ศรีสะเกษ ศรีสะเกษ บ้านผมเองนะครับ ต้องไปลุ้นว่ามีอำเภออะไรบ้างนะครับ ห้าสิบสอง สกลนคร สกลนคร ห้าสิบสาม สงขลา สงขลา มาตามนัดครับ บ้าน รมช.นิพนธ์ รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับ สงขลานะครับ สตูล สตูลนะครับ สระแก้ว สระแก้วนะครับ ห้าสิบหก สระบุรี สระบุรีนะครับ ห้าสิบเจ็ด สิงห์บุรีนะครับ สิงห์บุรี ห้าสิบแปด สุโขทัยนะครับ สุโขทัย ห้าสิบเก้า สุพรรณบุรี สุพรรณบุรีครับ หกสิบ สุราษฎร์ธานีนะครับ สุราษฎร์ธานี หกสิบเอ็ด สุรินทร์นะครับ สุรินทร์ หกสิบสอง หนองคาย หนองคาย หกสิบสาม หนองบัวลำพู หนองบัวลำพู หกสิบสี่ อ่างทอง อ่างทอง หกสิบห้า อุดรธานี อุดรธานี หกสิบหก อุทัยธานี อุทัยธานี หกสิบเจ็ด อุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์ หกสิบแปด อุบลราชธานี อุบลราชธานี หกสิบเก้า อำนาจเจริญ อำนาจเจริญนะครับ ทางนี้ใน หกสิบเก้า จังหวัดเนี่ยไม่รวมนะครับเขตพื้นที่ที่จะ ไปเดินสำรวจเนี่ยไม่รวม เขตป่าไม้ถาวรนะครับและ เขตที่อยู่ในเขตต้องห้ามออกโฉนดตามกฎกระทรวงฉบับที่ สี่สิบสาม ซึ่งมีผลใช้บังคับ หนึ่งเมษายนสามเจ็ดนั่นแหละครับที่เกาะที่ภูที่เขา ที่สาธารณประโยชน์ ที่ชาวบ้านชาวช่องเราใช้ประโยชน์ร่วมกันตัวนี้ต้องห้ามออกโฉนดนะไม่เดินนะครับก็ประกาศณวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สอง ห้าหกห้า ครับลงนามโดยนายนิพนธ์บุญญามณีครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับปฏิบัติราชการแทนนะครับรัฐมนตรีช่วยเออปฏิบัติราชการแทน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับคุณอัญชนาชื่นบานบอกว่าจันทบุรีมีไหมจันทบุรีมีครับ ถ้าจำไม่ผิด จอจานใช่ไหมครับ จันทบุรีจะอยู่ที่จอจาน จันทบุรี จันทบุรีเนี่ยที่ผมอ่านเนี่ยมีอยู่นะครับ มีอยู่คุณอัญชนาเนี่ยมีอยู่ครับจันทบุรีเนี่ยอยู่ลำดับหกเลยนะครับจอจานเพราะเขาเรียงตาม ลำดับอักษรครับประกาศตัวนี้จะมีการเรียงลำดับอักษรอยู่ลำดับที่หกนะ ไปลุ้นในเขต อำเภอตำบลนั้นต่อไปครับในประกาศของผู้ว่าในหลายจังหวัดแล้วกันครับก็หวังว่า สิ่งที่ผมนำมาบอกกล่าวกันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสวัสดีครับ